สวัสดีครับแฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนคือตอนนี้ครับทุกคนแฮทอยู่ที่สนามบินที่กรุงเทพมหานครนะครับคือเราจะกลับอเมริกานะครับแต่มันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่าเราจะเซอร์ไพรส์พ่อแม่ในเมื่อเราไม่ได้เจอเขาเป็นปีเลยนะมากกว่าปีด้วยซ้ำนะครับเราก็จะกลับบ้านโดยที่แบบไม่บอกพ่อแม่ไม่เชื่อแฮทนะครับก็มีเพื่อนเพื่อนมาส่งครับทุกคน เพื่อนสวัสดีครับผมใครเพื่อนโอ้เกินไปแล้วกูไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วเด้อเริ่มเดินทางไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับไป ไปกัน มันจริงครับทุกคนแฮทก็จะกลับจริงนะครับแล้วเพื่อนๆเขาก็บอกว่าให้รีบไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าถึงหนึ่งล้าน subscribe เมื่อไหร่เราจะกลับประเทศไทยนะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับน้องๆเราจะเดินทางกลับอเมริกาซึ่งแฮทก็ต้องเดินทางเป็นเวลาสามสิบห้าชั่วโมงครับทุกคนในส่วนนั้นมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอผ่านตรงนี้ก่อนเด้อเจอกันอ่าโอเคครับน้องๆก็กลับมาแล้วครับก็คือเราจะไปที่ดูไบนะครับพักเครื่องที่ดูไบสักสามชั่วโมงแล้วก็ต่อจากนั้นก็คือพักเครื่องที่แคลิฟอร์เนียนะครับแล้วต่อจากนั้นก็คือว่าเราถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เราก็ต้องหา gate ของเราให้เจอนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งครับ ดี เจ็ด ดี เจ็ด นะครับ ดี เจ็ด อยู่ทางขวานะครับแล้วเราจะ boarding ตอนตีหนึ่งสิบนาทีครับซึ่งตอนนี้เวลาตอนนี้เวลาตีหนึ่งแล้ว นี่ครับทุกคนโอ้ยเราก็ต้องบอดนะมันจะออกตีหนึ่งสิบนาทีตอนนี้มันตีหนึ่งแล้ว โหมันจะทันหรือเปล่าวะอันนี้ครับทุกคนนี่ gate gate เจ็ดนะแต่มันไม่มีใครอยู่ขอใช้คอยคุยกับพี่คนนี้ก่อนนะมันสายเปล่าวะ น้องๆครับก็ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยเราไม่ได้ตกเครื่องนะครับรอบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะรีวิวนะครับทีละ step นะครับก็คือเธอว่าคนเยอะไหมเอาจริงนะก็เยอะพอสมควรแหละนะครับเออจริงไม่มีใครนั่งข้างๆแฮทในตอนเนี้ยคงไม่มีใครนั่งนะครับแต่ยังไงก็อ่าถ้าเกิดว่าจะกินอาหารเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่อยากจะรบกวนเพื่อนๆฝรั่งคนอื่นเดี๋ยวโดนต่อยครับโดนต่อยครับทุกคนเจอกัน โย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  สวัสดีครับวัยรุ่นนะครับก็เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเราจะถึงดูไบแล้วนะครับเดี๋ยวแฮทก็จะพาไปเที่ยวสนามบินดูไบดูว่ามันจะแบบดีแค่ไหนอะแฮทได้ข่าวว่ามันเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวเจอกันที่นั่นนะครับทุกคนหนึ่งชั่วโมงครับสู้ๆ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีห้าตีห้าห้าสิบนะครับที่ดูไบนะครับน้องๆเราจะไปหา gate ของเราอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันจะออกตอนเจ็ดโมงห้าสิบนะครับไอ้ฮัทมีอย่างหนึ่งที่แบบแปลกใจมากๆก็คือว่ายังไม่มีใครขอดูแบบผลไปไปผลตรวจโควิดนะครับของแฮทซึ่งแฮทก็ไปตรวจมาแล้วไงปรากฏว่าเป็น เป็นฝรั่งไทยแท้ๆแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นโควิดนะครับแต่ยังไม่มีใครขอดูนะแปลกไหมก็แปลกแหละแต่อีกอย่างหนึ่งแฮทก็รู้ว่าคนที่อเมริกาเริ่มที่จะแบบไม่ซีเรียสเรื่องโควิดแล้วครับทุกคนแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวแฮทจะขอไปหาที่ก่อนนะครับแล้วแฮทจะพาทุกคนเที่ยวสนามบินตรงนี้ครับทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นเราจะพูดถึงแบบความรู้สึกของแฮทในการที่แฮทจะกลับอเมริกาด้วยนะครับทุกคนเจอกัน เฮ้ยเหนื่อย แต่ตอนนี้แฮทก็มีปัญหากับหูอะหูมันยังยังไม่ปรับอะจริงครับทุกคนแต่พูดถึงว่าความรู้สึกของแฮทในการที่จะกลับอเมริการอบนี้ยังไงก็รู้รู้สึกเสียใจนะครับเพราะว่าคือแบบเราอยากอยากอยู่ที่ประเทศไทยตลอดไงครับแต่ในเมื่อเราจะไปเซอร์ไพรส์พ่อแม่ในปีใหม่แล้วก็ในวันคริสต์มาสมันจะดีมากๆครับทุกคนเราก็ตื่นเต้นมากๆที่จะแบบเจอพ่อแม่ครับจริงๆนะโอ้ยพ่อแม่ก็จะตกใจแน่ <laughs> จริงครับทุกคนคือแบบเขาจะแบบหัวใจวายก็ได้นะจริงๆเดี๋ยวตอนขึ้นเครื่องอ่ารอบเนี้ยมันจะเจ็บหูมากๆครับทุกคนโอ้ อยู่กับแฮทนะครับมีแต่ลุ้นกับลุ้นอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวอย่าลืมนะครับน้องๆหนึ่งล้าน subscribe เมื่อไหร่เดี๋ยวแฮทก็จะกลับประเทศไทยครับเจอกันไปน้องๆครับผมกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยว รอบนี้ครับเราจะอยู่บนเครื่องบินสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับยาวนะครับอีกนานนะครับแต่คือแบบใจเราก็เริ่มตื่นเต้นนะเราจะถึงอเมริกาแล้วครับทุกคนแล้วก็มันก็จะแปลว่าเราใกล้จะได้เจอกับพ่อแม่ของเราอีกครั้งหนึ่งครับครอบครัวเซอร์ไพรส์ทุกคนครับเป็นยังไงสุดปะล่ะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันนะครับไปกัน อีกไม่นานครับน้องๆเดี๋ยวเราจะถึงอเมริกาแล้วจะได้เจอพ่อแม่นะครับเดี๋ยวเจอกัน นี่ครับน้องๆเราใกล้จะถึง อเมริกาแล้วครับก็คือตอนนี้เหลือเวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับสองชั่วโมงนิดๆนะครับผมอันนี้ฮะก็จะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของเราก็นิดเลยนะฮะก็เอาเป็นว่าเรา ใกล้จะรอดแล้วนะครับผมก็ใกล้จะถึงแล้วครับอันนี้ก็เพื่อนใหม่ของเราด้วย Hi Yo what's up นี่ครับทุกคนเดี๋ยวถึง สนามบิน แอล เอ ครับ แล้วแฮทก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงครับผมเจอกัน ทุกคนครับเราถึงแล้วนะครับผมถึงอเมริกานะครับผมอย่างนี้ครับทุกคนสำหรับใครที่จะมาอเมริกาก็ต้องผ่านจุดนี้เหมือนกันนะครับเขาจะเรียกว่า อะไรครับ ยู เอส Customs and Border Protection นะครับผมยังไงเราก็จะต้องไปเก็บกระเป๋าก่อนนะฮะเก็บกระเป๋าใช่ปะแล้วก็ไปผ่าน immigration ต่อครับเดี๋ยวยังไงเข้าไปกันครับเจอกัน ตอนนี้ครับน้องๆขอบอกความรู้สึกของแฮทนะฮะก็คือว่า <laughs> รู้สึกโคตรแปลกอะโคตรแปลกเลยนะจริงๆคือมันไม่มีคนไทยนะเว้ยไม่มีคนเอเชียเลยครับทุกคนตอนเนี้ยไม่ไม่เห็นคนเอเชียสักคนตอนนี้ครับทุกคนคิดถึงประเทศไทยอ่ะเออจริงอยากกลับแล้วอ่ะเราจะคุยกับใครครับทุกคนแฮทพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะจริงอย่างเช่นคุณกำลังจะไปไหน Where are you going ฮะเห็นไหมพูดไม่ได้แล้วเดี๋ยวยังไงก็นอนๆเราจะไป หากระเป๋าแล้วก็ไปผ่าน immigration นะครับเจอกันไป ผ่านเรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็เขาไม่ไม่มีปัญหากับฝรั่งไทยแท้ๆถ้าก็เขามีปัญหากับฝรั่งไทยแท้ๆก็ก็แฮทน่าจะโดนจับนั่นแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องหากระเป๋าของแฮทให้ได้ แล้วก็ต่อจากนั้น <laughs> ต้องไปต่อเครื่องนะครับผมนี่ยังไม่จบสักทีนะครับ ทุกคนเดินทางมาจะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกกว่าชั่วโมงแล้วนี่ครับน้องๆก็คือว่าแฮทจำไม่ได้ว่ากระเป๋าของแฮทมันมันเป็นยังไงอะ <laughs> ปะ ไม่ใช่แล้ว <laughs> หรือว่ากระเป๋าของแฮทมันหายหรือเปล่าครับ ทุกคน โอ้สุดปัง ไม่มีกระเป๋าไม่มีเสื้อผ้าค้าเนาะเราเพิ่งจะมาเจอกับอาจารย์
Mister Rivera.
Mister Rivera, because you speak
Yeah. สวัสดีครับ
What was your favorite thing about Thailand?
Um, I love the people. The people are, I think, the most friendly and, and caring people in the world. It's what keeps me uh, living in Thailand.
one hundred percent, man. Same. Honestly, Thai people are the best, man. All right. Well, hey, thank you so much, bro.
Yeah, nice to meet you.
เจ็บให้เดาว่าเราได้เจออะไรมาครับ ผมกระเป๋านะครับนั่นเองครับผมนี่กระเป๋าตรงเนี้ยใบเนี้ยมันเต็มไปด้วยขนมที่แฮทจะให้พ่อแม่แฮทกินนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องรีบแล้วแหละต้องรีบเพราะว่าเขาก็ต้องตรวจกระเป๋านะกระเป๋าทุกอย่างของเรานะครับ ทุกคน แล้วก็เราจะไปต่อเครื่องครับ เนี่ย มันก็ต้องลุ้นอย่างนี้เลยครับ ทุกคนไปไหนวะไปไหนก็ไม่รู้ตื่นเต้นจังวะพ่อแม่ของแฮทก็ต้องดีใจแน่ๆไม่ดีใจก็ต้องตีเราแน่ๆครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวยังไงก็เจอกันครับ ไปไหนวะไปทางไหนวะไม่รู้ว่ะไปทางนี้ก็ได้เออ ไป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  นี่แฮทเจอแล้ว ที่มันเขียนว่า connecting flights นะครับผม We're home ว้าวกลับมาแล้วนะครับโอเคเลี้ยวขวาข้างหน้าครับตรงนี้ถ้าเราผิดพลาดนะครับเราจะเสียเวลาเป็นหลายชั่วโมงนะห้ามออกจากตรงนี้เด็ดขาดครับเราออกแล้วครับผมก็ต่อไปเราจะไปต่อเครื่องครับแล้วก็ไปที่แอริโซนานะครับผมก็คือตอนนี้ครับน้องๆเราถามหลายคนมาแล้วแล้วก็คำตอบก็ไม่เคยไม่เคยมันมันเดิมไม่เคยซ้ำเลยครับทุกคนเราจะลองสุ่มเลือกนะครับว่าเราจะเข้าอาคารไหนนะครับก็ก็เราเลือกถูกก็ เราถูกถ้าก็เราเลือกผิดก็ เราจะตกเครื่องก็ได้ครับทุกคนจริงๆ <laughs> เจอกัน นี่ครับผมผ่านแล้วครับเรียบร้อยก็แฮทคิดว่า เราจะขึ้นเครื่องทางนี้นะทางนี้แหละ แต่ว่าแฮทก็จะลองซื้อยาก่อนขอซื้อยาแป๊บหนึ่งครับเจอเจอกันนะครับก็คือซื้อยาแล้วครับเรียบร้อยแต่ตอนนี้เราอยู่ผิดที่ครับ เครื่องของเรามันจะออกแล้ว ภายในอีกสิบนาทีครับ ต้องรีบไปไม่งั้นเดี๋ยวก็จะตกเครื่องครับผม เดี๋ยวถ้าก็ว่าถึงหนึ่งล้าน subscribe เมื่อไหร่เราจะกลับไทยครับทุกคนคลิปนี้แค่นี้แหละต้องรีบไปแล้วแหละไป